สวัสดีตอน 5 โมงแลงจากออสเตรเลียจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่ว่าข้อยพาเจ้าไปย่างสวนสาธารณะ ไปหาเบิ่งเห็ดนำพะนะพี่น้อง มันสิเป็นสวนสาธารณะ เป็นป่า ฝั่งทางนี่สิเป็นแคมป์ทหารแหมพี่น้อง เขาเจ้าก็สิมีฮั้วมีหยัง ส่วนหม่องยายย่างนี่ก็สิเป็นทางสวอสวอไป พู้นคนย่างอยู่ไกลๆ พุ้นพี่น้อง 5 โมงแลงมืดแล้วจ้ะอยู่นี่ มึงฝั่งทางพุ้นก็เป็นป่าเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่ว่าให้พาเจ้าไปหาเบิ่งเห็ด เอ้า มันเห็ดหยังล่ะเนี่ย มันแม่นเห็ดอีหยังล่ะ คันแม่นจั่งบ้านเฮา My love, don't touch. คันแม่นจั่งบ้านเฮาก็สิแม่นเห็ดยูคาบ่พี่น้อง บ่เป็นตาเป็นเห็ดตายเบี้ยแท้ ย่างเล่นซื่อๆ จ้ะ ย่างเล่นย่างหัว เอ้า อันนี้มันเห็ดอีหยังนี่พี่น้อง เดี๋ยว ยายเบิ่งก่อน เห็ดอีหยังบุญ มันเห็ดกินได้หรือเห็ดกินบ่ได้ โอ้ย เฮาก็บ่รู้ว่าเห็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ บ่กล้ากินดอกจ้ะ ตอนนี้ 5 โมงนิดๆ จ้ะพี่น้อง 5 โมงแลงนิดๆ จ้ะ เริ่มจะมืดแล้วล่ะ พากันมาย่างเล่นเลาะเบิ่งเห็ดนำจ้ะ เห็นเห็ดอยู่พี่น้อง หลายดอกอยู่ แต่ว่ามีแต่เห็ดตายเบื่อ <laughs> ถึงมีเห็ดกินได้ ยายก็บ่กล้ากินอยู่ว่ะ มีแต่ขี้หมา
Big river, yeah?
นี่เฮากำลังสิข้ามสะพาน ข้ามคลอง สะพานรักข้ามคลอง
No, lots of water in the river.
คล้ายๆ คลองส่งน้ำบ้านเฮาแหมพี่น้อง นี่จ้ะ สวนสาธารณะเขาเจ้า
See this tree before?
ยามกลางเว็นเป็นตาอากาศดีอยู่จ้ะพี่น้อง
Go inside. You want to go inside?
เบิ่งอันกกไม้ใหญ่ แต่ว่ามันตายแล้ว พู้นพู้น ยามกลางเว็นเป็นตาบรรยากาศดีอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้แลงแล้ว 5 โมงครึ่งมืดแล้วจ้ะพี่น้อง
Inside the water?
หนาวหนาวพี่น้อง 5 โมงครึ่งอากาศก็เย็นแล้ว ตอนนี้อากาศก็อยู่ที่ 14 องศาพี่น้อง <laughs> หนาวจ้ะพี่น้อง หนาวหนาว
You can see that,
5 โมงครึ่ง 13 14 องศาจะหนาวค่ะคุณ
You can see the spider.
โอ้ย นั่น my love, the bird. เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง ยายเห็นนกเป็ดน้ำ
Ducks.
The duck.
The black ones are bird and those are
เบิ่งพี่น้อง มันเป็ดหรือว่านกล่ะนี่ นกเป็ดน้ำบ่พี่น้อง ยายก็บ่มั่นใจคือกันจ้ะ
I can't see any fish.
เบิ่งหลายๆ จ้ะ
What are you
โตกำลังพอลาบล่ะยายว่า บ้านเฮาน่าจะแม่นนกเป็ดน้ำนะพี่น้อง ยายว่าแหมจ้ะ เบิ่ง อยู่ในสวนสาธารณะเพิ่นนี่ล่ะ โอ้ย คันแม่นมายามกลางเว็นก็สิงามอยู่พี่น้อง อันนี้พ่อใหญ่พายายมาจะว่าค่ำมืดตื่นตาเบิ่งเนี่ย
You don't feel cold?
มืดแล้วพุ้น
You don't feel cold?
เบิ่งจ้ะพี่น้อง
Stay inside this. Only inside this. If you go inside, you will find some egg.
กำลังสิพากันย่างกลับจ้ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งนกเป็ดน้ำแล้วก็สิย่างกลับแล้วจ้ะนี่ เบิ่งสวนสาธารณะเขาเจ้า ถ้าแม่นยามกลางเว็นก็สิเป็นตาย่างกว่านี้อยู่จ้ะ อันนี้มันค่ำแล้วจ้ะพี่น้อง 5 โมงครึ่ง สิ 6 โมงละ หนาวแฮง เบิ่งยายใส่เสื้อ <laughs> ฝรั่งเพิ่นก็สิบ่หนาวดอกจ้ะ 13 14 องศา แต่ว่ายายหนาว <laughs> ย่างกลับจ้ะพี่น้อง เป็นตาอากาศอุ่นๆ คันมื้อใดมีแดดเป็นตามาย่าง เป็นตามาเล่นอยู่จ้ะพี่น้อง มีเด็กเล็กเด็กน้อยเป็นตามาเล่นอยู่ จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอ๋จ้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายเอ๋แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า ดูแลสุขภาพเด้อจ้า